สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปทำ กะเพราปลาหมึกค่ะ ตอนนี้กระทะตั้งให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันกระทะนี่ร้อนเร็วนะ เป็นกระทะเหล็ก ใส่พริกกะเพราตามชอบเลยค่ะ ปลาหมึกใช้เป็นปลาหมึกกล้วยลอกนะคะ วันนี้หั่นชิ้นพอดีคำตามใจชอบเลยค่ะ พริกหอมแล้วใส่ลงไปเลย จะผัดแบบว่าไม่ต้องกลัวน้ำนองนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำนะคะ เดี๋ยวน้ำปลาหมึกเขาจะออกมาอีกนะ เดี๋ยวรอให้เขาสุกดีค่ะ ปลาหมึกสุกดีแล้วเดี๋ยวเราปรุงรสค่ะ วันนี้เราจะปรุงรสด้วยน้ำซอสสำเร็จซอสกะเพราของเรานะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ ใส่ไปหนึ่งช้อนครึ่ง แค่นี้เองค่ะ ครบรสชาติแล้วค่ะ ง่ายๆ เราก็ใส่ใบมะกรูดกับพริกชี้ฟ้าแต่งสีหน่อยนึง แล้วก็ใบกะเพราค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ แค่นี้เองเห็นไหมคะ น่าทานแล้ว เราจะเพิ่มสีให้เขานิดนึง สีดำ เห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้วง่ายและรวดเร็ว น้ำไม่นองเลยเห็นไหมคะเพื่อนๆ น้ำกำลังดีคลุกคลิกกับข้าวอร่อย เสร็จแล้วค่ะ เมนูง่ายๆ เดี๋ยวไปจัดใส่จานกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จัดจานพร้อมเสิร์ฟค่ะ เห็นไหมคะ น้ำไม่นองนะคะ คลุกคลิกกำลังดี ปลาหมึกสุกทั่วถึงกัน ที่สำคัญซอสเราอ่ะ ทำได้หลายเมนูเลยนะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ